เคยไหม เวลาเปิดโอกาสรับสมัครคนใหม่ แต่ทีมงานไม่ครบ คนไม่ตรงตำแหน่ง งานสะดุด วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง การสรรหาเชิงกลยุทธ์ ที่ช่วยให้คุณได้ทีมที่แข็งแรงทำงานต่อเนื่อง และลดความเครียดของหัวหน้า ผลลัพธ์ที่คุณจะได้ คนตรงตำแหน่งและทักษะจริง ทีมทำงานเต็มศักยภาพ ลดเวลาคัดเลือกหลายรอบ พร้อมสร้างทีมในระยะยาว เรามาเริ่มจากขั้นตอนง่ายๆ ลงมือทำได้ทันที หนึ่ง. วิเคราะห์ตำแหน่งงานและทักษะ Job Analysis and Competency Mapping เขียนออกมาชัดๆ ว่าแต่ละตำแหน่งต้องทำอะไร ทักษะอะไรสำคัญ เช่น พนักงานผลิตต้องทำงานตาม เอส โอ พี ช่าง QC ต้องรู้เรื่องตรวจสอบคุณภาพ สอง. กำหนด KPI และ Timeline เช่น Time-to-Fill ต้องไม่เกิน สามสิบ วัน Retention Rate อย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือมาตรวัดสำคัญให้เราทราบว่าการสรรหาประสบความสำเร็จหรือไม่ สาม. เตรียม Job Description and Assessment Tools เขียน เจ ดี ให้ชัดเจน และเตรียมเครื่องมือประเมินทักษะ เช่น แบบทดสอบความรู้ Skill Test หรือ Behavioral Assessment สี่. สรรหาแบบเชิงรุก Active Sourcing Referral Program ให้ทีมช่วยแนะนำเพื่อนที่เหมาะสม Walk-in Local Recruitment เปิดโอกาสคนท้องถิ่น Social Media LinkedIn สร้างภาพลักษณ์องค์กร และดึงดูดผู้สมัคร Outsourcing Agency Campus Recruitment สำหรับตำแหน่งเฉพาะ ห้า. คัดเลือกและสัมภาษณ์เชิงกลยุทธ์ Screening บวก Skill Test Behavioral Case Interview Panel Interview สำหรับตำแหน่งหัวหน้าและผู้จัดการ อย่าลืมใช้ Data-driven Decision ตัดสินใจไม่ใช่แค่ความรู้สึก และ หก. ติดตามผลและปรับปรุงกระบวนการ วัด Time-to-Fill Retention Rate Productivity Recovery Feedback Loop ปรับกลยุทธ์ต่อเนื่อง Small Win ที่ทำได้ทันที สร้าง Talent Pool ขนาดเล็ก เปิด Referral Program ภายใน ทดลองใช้ Social Media Recruitment ก่อนขยายเต็มระบบ จำไว้นะครับ การสรรหาเชิงกลยุทธ์ ไม่ได้แค่ได้คนมาทำงาน แต่ช่วยสร้างทีมแข็งแรง มีแรงจูงใจ และพร้อมเติบโตไปกับองค์กร
และนี่คือสิ่งที่ผมอยากแบ่งปันให้กับทุกคนในวันนี้ครับ หวังว่าแนวคิดเล็ก ๆ เหล่านี้จะช่วยให้คุณมองเห็นเส้นทางชีวิตในมุมใหม่ ถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ให้ช่อง Smart Life Academy ด้วยนะครับ เพราะทุกกำลังใจจากคุณคือพลังที่ทำให้เราสร้างสิ่งดีๆ ต่อไป สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า
พัฒนาตัวเองไปอีกขั้นด้วย Lenovo ERAZER เอ็กซ์ ที แปดสิบ Pro หูฟังแปลภาษา เอ ไอ ที่จะช่วยให้คุณเรียนรู้จากเนื้อหาทั่วโลกได้อย่างไร้ขีดจำกัด ด้วยระบบตัดเสียงรบกวน Bluetooth ห้าจุดสี่ และใช้งานได้ยาวนานถึง สามสิบแปด ชั่วโมง เหมาะสำหรับคนที่จริงจังกับการพัฒนาตัวเอง สั่งเลยใต้คลิป